ค่ะอย่าลืมของนะอย่าลืมของ อ่ากระเป๋ามาแล้วไปเลยค่ะใครเสร็จแล้วไปก่อนเลยใครเสร็จแล้วลากกระเป๋าไปก่อนเลย อ่ะสู้ไหมปฏิมากรสู้ สู้ใช่ไหมโอเค <laughs> ว่ามีจัง ไปบินแล้วค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ พร้อมกระเป๋า บินแล้วค่ะบินแล้วนะคะบินกันรัวๆเลยอ่าขึ้นเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะโชคดีค่ะโชคดีโชคดีเอาไว้เจอกันที่ไต้หวันนะคะ ไปถึงไปกักตัวก่อน ขอโทษนะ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  อ่ะโบกมือใหม่ค่ะอยู่ในคลิปนี้นะคะอยู่ในคลิปนี้เลยโอ้ใจหายใจหายน่าจะอยู่อีกสักสามเดือนเนาะ
โอเค บ๊ายบายนะเร็ว จะบินไปทำงานไต้หวันกันแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ไปประเทศอะไรนะคะ ไปประเทศอะไรกันครับ ดังๆอีกนิดนึงประเทศอะไรคะ โอเคเก่งมากเลยค่ะ
บ๊ายบายเย้ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะคะจะไปไหนกันคะ เย้หน่อยเร็ว เย้
เราเลี้ยวซ้ายไปตรง E นะครับมันจะมีภาพ E หนึ่ง E สิบของเราคือ E หนึ่ง ประตูมันจะเปิดตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบ สี่สิบห้าเอาเป็นว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงประตูแล้วกันเพราะว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเมตร นะครับเดินถึงเรียนไม่ได้นะ
อ่ะพี่เช็คเสร็จแล้วไปที่กระเป๋าเลยครับ รอที่กระเป๋าก่อนนะ ครับ เซเว่นอยู่ของนี้
แล้วเสร็จแล้วเดินไปหลังนะ
เดินทางกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะธนภัทรสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน เดินทางปลอดภัย นี่ค่ะ อืม ตรวจเอกสารนะคะ เดินทางแล้ว เออ อย่าลืมเรื่องเอกสาร
ค่ะโชคดีค่ะพี่
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ่า บ๊ายบายค่ะทุกคน